สวัสดีครับหมอภัทรแพทย์ฝังเข็มครับมีหนึ่งเคสที่หมอรักษาวันนี้น่าสนใจนะครับหมอคิดออกแล้วว่าจะอธิบายยังไงเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีอาการอย่างอย่างที่อย่างที่หมอบอกนะฮะ คนหนึ่งอาการก็คือว่าแขนขาไม่มีแรงแล้วก็ใช้คำว่าแขนขาเย็น ก็ไม่ผิดนะครับหมอตรวจร่างกายแล้วปรากฏว่าชีพจรอ่อนแล้วก็ชีพจรจม ในทางแพทย์แผนจีนเรียกว่าภาวะหยางพร่องนะครับก็คือหมายความว่า พลังหยางไม่มี ทั้งแรงทั้งไฟหายไปหมดเลยนะครับวิธีรักษาหมอมีการฝังเข็มเข้าไปที่จุดลมปราณ ใช้คำเขาเรียกว่าจุดชี่ไห่นะฮะแล้วหมอใช้วิธีเผาไฟไปที่เข็ม เพื่อเรียกพลังหยางเขาขึ้นมานะครับแล้วก็หมอจะมีตัวยาตัวหนึ่งเรียกว่าบำรุงชี่บำรุงพลังหยางเพื่อกระตุ้นให้หยางกลับมานะครับแล้วพอหยางกลับมาแล้วมีพลังมากขึ้น วิธีการในการดึงพลังหยางขึ้นฟังแล้วอาจจะดูงงๆนะฮะก็ต้องไปบำรุงที่น้ำด้วย หมายถึงทะเลของพลังเพื่อดึงน้ำกับไฟให้ปรองดองกันพอน้ำกับไฟปรองดองกันพลังหยางกลับมาอาการแขนขาเย็นแขนขาไม่มีแรง ก็จะดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญ ลักษณะของคนประเภทหยางพร่องคือเขาจะผอมก็จะกลับมามีเนื้อมีหนังนะครับใครที่มีอาการดังกล่าวก็รักษาทางแพทย์แผนจีนได้ครับ